นางลมมาด้วากนมากินหอยน,นางลมนั้งกันตัวบางง่ายๆเนี่ยไปเอามาจากอันไปเก็บมาจากทะเลจ้ะได้มาหาตัวกว่าสิเปิดได้โอ้ยเปิดยากคักินใบบนไปนะคะช่วงนี้ <c oughs> มีน้ำจิ้มเดียวใช้น้ำจิ้มแก้ว ร้องทำยังไงก่อนเนี่ยสดมากหอยนางรมสดมากๆนะคะแกะมาใหม่ๆเลยเนี่ยดูดูข้างหลังนะคะไม่สวยแต่ข้างหน้าโอเคบีบมะนาวค่ะเขาบอกเป็นยาโดบชนิดหนึ่ง <c oughs> เราต้องพิสูจน์ค่ะอย่าให้เขาอย่าให้เขาหลอกได้นะคะ จิ้มเจลค่ะกินแปลกๆอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผานะคะเดี๋ยวจะกินกับใส่ซอสของซอสเลมอนผงชูที่กินกับปลาซูชินะคะที่กินกับปลา ปลาแาลมอนนะคะปลาแาลมอนดิบไม่มีผักนะคะไม่เป็นไรค่ะใส่หอมลงไปนิดนึงนะคะหน้าตาก็สวยงามอย่างนี้นะคะเพื่อนๆี๋ยวขวดนี้มัดูมันอยู่ไกลเนาะกล้องอยู่ไกลประมาณนี้นะคะชิมเลยค่ะ ของของฟรีจากธรรมชาตินะคะกับท้องทะเลเปรี้ยวมากกินได้ไหมเนี่ยเขาก็มีกินกับเครื่องเคียงกินกับผักแต่เราไม่มีผักนะคะมีแค่ผักกาดกคือกินยากใช่หรอทำเนย ายเปียวเปียวเปียวมะนาวค่ะอร่อยอร่อยมากค่ะน้องเอามีดมาตัดอืม ม่นเาเยอะเกินไปเปรีป้ยวอร่อยอยู่นะแค่ซอสขวดน,นี้ก็เปรี้ยวแล้อุ่นเกลียวกินผักก่อน ทำไมกินยากเ่ยฮ สนมากไม่ได้ตัดใครวะแันดูยิ้มมันสมอลสมอลคนนี้ใช้มีดตัดค่ะ hold my son don't go to school basting no more i take care of you son i give you anything you want i discipline you but you gonna bash me like this you no know, so now i'm gonna cut his hair send him to school with a bald head มันก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เนะมันต้องตำน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เกดตำกินงกว่าทนนำจิ้มแ่ว ขาตามแม่มานอนนะคะซื้อมาตั้งแต่กลับจากไทยเมื่อสองปีที่แล้วค่ะยังไม่หมดเลย Yeah. Mm. ห <c oughs> อ,อมเจียวทอดนะคะ <c oughs> นีะ่ <c oughs> กับข้าวเหนียวว่ะผสมกับม่วนมเลยค่ะแซ <c oughs> ่บจริงจิหมดแล้ว อีกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะคะเพื่อนๆกินเท่านี้พอค่ะกินเยอะไม่ได้

แกวใส่ข้าวคั่วใส่น้ำมะขามนะคะอร่อย ขนมขนมจีนผ้าพิลคอฟฟี่หัวหอ,อสุดยอดเลยค่ะกระดูกนะคะฝรั่งไม่กินเรากินค่ะก<อ>ินดูสยด้วย เนี <Yeah. S 2> mm ่ยอะไรแล้วถั่วข้างช่ายต่อคาเฟ่ดีส์คาเฟ่ ขนมเค้กไอติมค่ะไอติมกินแบบอร่อยมากไม่สนใจใครเลยค่ะ กินที่บ้านรองกินยังไงก็ได้ค่ะจะไปกินข้างนอกจะไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวอายเขากระยุบอะ ข้าวเหนียวเยอะมากค่ะพริกลูกโดดอะไร บอกว่าตอนพูดห้ามกินเพราะว่าข้าวมันจะติดคอนะคะให้เคี้ยวให้หมดก่อนแต่นี่ก็พูดไปเคี้ยวยังไม่หมดนะคะทําเหนียวนะคะนึ่งจากหม้อหุงข้าวทําง่ายๆค่ะเหนียวเหมือนกันใช้ได้เลยค่ะนุ่มด้วยใช้ระยะเวลาไม่เยอะ เท่าๆกับที่เราหุงข้าวค่ะไม่ต้องแช่ข้าวด้วยค่ะทำไง,ไง่ายๆขี่เกียจมีพิธีรีอตองเยอะต้องมาตั้งหม้อข้าวไม่เอาค่ะยุ่งยากเอาแบบนี้สะดวกดีอ้ยอิ่มมากละ กะจะกินให้หมดนะคะแต่มันไม่หมดคลิปยาวมากแล้วค่ะ17นาทีเชื่อเลยไม่มีใครดูถึง17นาทีแน่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมปักตะไคร้สั่นกระดิง่งกริ๊งๆนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะสวัสดีคะ่ะ